พิธีเททองนำฤกษ์ครุฑหลวงปู่เส็ง รุ่นพญาครุฑรวยมหาอำนาจ กับสุดยอดเกจิชื่อดังที่มาร่วมทำพิธีในครั้งนี้ ที่วัดบางนาจังหวัดปทุมธานี มาถึงตรงนี้ซออยากจะแนะนำเชิญชวนเพื่อเป็นสะพานบุญให้สำหรับลูกศิษย์ที่มีความเคารพศรัทธาในตัวหลวงปู่เส็งค่ะ หลวงปู่เส็งนั้นท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดรูปที่ 3 ถือว่าเป็นพระที่ได้รับสมณศักดิ์เป็นรูปแรกที่มาทางสายปฏิบัติค่ะ ท่านนั้นมีมากด้วยวิชาอาคมเชี่ยวชาญทางด้านภาษาขอมและอักขระเลขยันต์ต่างๆ หลังจากที่ท่านได้มรณภาพไปนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้มาถึงเจ้าอาวาสคนปัจจุบันนะคะ ได้มีการดูแลวัดต่างๆ ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา แต่ว่าในวาระนี้นะคะ วัดต้องการปัจจัยในการที่จะไปบูรณะบำรุงกำแพงของวัดนะคะ โดยจัดสร้างครุฑรุ่นนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นการปฏิสังขรณ์วัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองและสืบต่อไป ต้นตำรับของครุฑนะคะ องค์แรกของประเทศไทยก็คือของหลวงปู่เส็งเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้มีการเปิดจองนะคะ ครุฑหลากหลายเนื้อเลยนะคะ ให้หลาย ๆ ท่านที่มีความศรัทธาทั้งหลวงปู่เส็งก็ดี หรือว่าศรัทธาในตัวองค์พญาครุฑก็ดีนะคะ ได้เข้ามาร่วมจองกันนะคะ ซึ่งซอถ่ายมาให้ชมมีหลายเนื้อมาก เนื้อเงิน เนื้อทองแดง เนื้อกระไหล แล้วก็เนื้อทองคำค่ะ ที่มาก็คือซอได้มีโอกาสไปเช็คอินนะคะ ไหว้พระวัดที่อยู่ใกล้ๆร้านเรา ซึ่งก็อยู่ที่ปทุมธานีก็หรือเรียกว่าวัดบางนานั่นเองนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นสรีระร่างกายของหลวงปู่เส็งนะคะ ต้องถือว่าหนึ่งใน 107 รูปของพระไทยที่สรีระร่างไม่เน่าเปื่อยค่ะ ก็เลยได้มาประดิษฐานนะคะ อยู่ที่ตรงนี้ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้เข้ามาสักการะบูชานะคะ ภายในวัดเนี่ยเขาก็จะมีให้เราลอดข้างใต้ ตรงโลงของท่านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง แล้วก็ได้มีการ ไหว้พระแล้วก็ทำบุญสังฆทานต่างๆนะคะ เดี๋ยวซอจะพาทุกท่านไปชมบริเวณรอบๆวัดนะคะเผื่อใครที่มาเช็คอินบริเวณที่ร้านของเราแล้วอยากจะแวะเวียนกันเข้ามา สักการะบูชาหรือมาไหว้ท่านนะคะ ซึ่งหลวงปู่เสงนะคะ ต้องบอกว่ามีอายุพรรษาถึง 65 พรรษาเลยนะคะ แล้วก็ท่านก็ถือว่าเป็น คนที่จัดสร้างครุฑองค์แรกของประเทศไทยเลยนะคะ ต้นตำรับครุฑก็คือต้องเป็นของหลวงปู่เสงค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำบุญด้วย แล้วก็นับถือพญาองค์ครุฑด้วย และเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เสงด้วยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้มาทำบุญร่วมกันเพื่อที่จะนำปัจจัยต่างๆ ที่เราได้เช่าครุฑไปเนี่ยไปทำนุบำรุงวัดในโอกาสต่อๆไป เพื่อสืบทอดให้กับลูกหลานได้มีวัดสวยๆนะคะ ได้เข้ามากราบไหว้กันค่ะซึ่งลูกค้าสามารถสั่งจองได้ที่ในวัดเลยนะคะ จะหมดเขตวันที่ 19 มิถุนายนนี้ ซึ่งลูกค้าสามารถเข้าไปร่วมทำพิธีได้นะคะ ในวันที่เขากำหนดรับพระนะคะ จะมีเกจิชื่อดังต่างๆ มากมายตามที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะซอฝากประชาสัมพันธ์และฝากแชร์ต่อด้วยนะคะ